โอ้ยน่ากินจังเลย
โอ้잘 먹어. 오, 잘 먹어. อะไรไหม
อ่ะ นี่จะลดน้ำหนักไว้ให้เหรอเนี่ย
อันนี้
ไหนๆก็งับเข้าไปแล้ว
ครับ
พอกินคำแรกปุ๊บแบบก็คำต่อไปเรื่อยๆทั้งวันถือว่าวันนี้ยกเลิกไดเอทไปก่อน
อะไรนะ
ขอบคุณครับ อะไรอ่ะ
ไม่พุ่ม
เยอะผม
Yes, you กระเป๋าอันนี้กระเป๋าติด
No
Why?
No อยู่ไสยศาสตร์ปะเนี่ย
ใช่
ฮะอยู่ไสยศาสตร์ปะเนี่ย
ใจใจจับจับนะ
ไสยศาสตร์ดูนะ ฉันชอบเล่นไสยศาสตร์ ฉันชอบเล่นไสยศาสตร์ อะไรเนี่ย